สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมก็จะพามารับรถฟรีนะครับผมกับ Blista Kanjo นั่นเองนะครับ ด้วยภารกิจของ Salvage Yard นั่นเองนะครับผมอย่างแรกนะครับเพื่อนๆต้องมี Salvage Yard นะครับแล้วก็เดินมาที่คอมแบบนี้เลยนะครับในสัปดาห์นี้นะครับผมเพื่อนๆจะสังเกตว่าใน Blista Kanjo นะครับจะมีรูปบ้านสีชมพูอยู่นะครับนี่คือรถที่สามารถรับได้ฟรีนั่นเองนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับผมว่าทำยังไงถึงได้นะครับ โอเคครับผมภารกิจแรกนะครับ ก็ไม่ไกลมากนะครับ อยู่ข้างๆกับ Salvage Yard ของผมเลยนะครับเขาจะให้มาเรามาเอารถนั่นเองนะเพื่อนๆแต่อย่างแรกนะครับ เราต้องเรียกให้รถกับมันกลับมาก่อนนะครับเราก็เลยต้องทำลายไปนะเพื่อนๆนี่นะครับเขาจะให้เราทำลายพวกบ่อ หรือว่าเป็นรถมันไม่ใช่น้ำมันนะเพื่อนๆดูดิมันเป็นสีฟ้านะครับ มันเหมือนไม่ใช่น้ำมันนะเป็นเหมือนแบบบ่อ <laughs> อุจจาระอะไรประมาณนี้เพื่อนๆโอเคเราก็ทำลายไปนะครับ เอาปืนธรรมดายิงก็ได้นะแต่นี้ผมมี Mark II ผมก็ใช้ Mark II ยิงเลยพอเรากำจัดหมดแล้วนะครับ เราก็ลงไปเปิดบ่ออุจจาระต่อนะครับ เพื่อให้มันแบบ เพื่อให้เหมือนแบบว่าเหมือนรถที่เขาทำงานนะฮะเพื่อนๆกลับมานะ โอเคเราขึ้นไประวังด้วยนะครับ เราก็จะเจอยามที่มาแบบกวนเรานะครับ โอเคผมก็จะค่อยๆ กำจัดไปนะครับถ้าเราเผลอถ้าเราฝืนไปยิงยามนะครับ เราก็จะติดดาวด้วยนะครับ ผมก็จะพยายามไม่ยิงนะพยายามให้มันยิงไปนะครับค่อยเติมขนมเอา มันก็ยิงเจ็บอยู่นะครับ แต่ว่ามันใช้แค่ pistol ไง ก็ค่อยๆขึ้นไปนะครับ เปิดได้ครบเลยนะเพื่อนๆเห็นไหมครับจะมีหลอดขวาล่างนะครับ จะเต็มหลอดนะเพื่อนๆ มันยิงผมไม่ตายแล้วผมเติมเลือดไม่ได้นะครับตอนเปิดไอ้นี่นะฮะแต่ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆเวลาเราตายในภารกิจ setup มันไม่มีผลต่อ Elite Challenge นะครับ มันจะแตกมันจะ Elite Challenge จะแตกก็ต่อเมื่อตอนเราไปเล่น Final เท่านั้นนะเพื่อนๆก็ดีนะครับก็เป็นข้อดีตรงนี้นะครับโอ้ยเสียเวลาเปิดอีกทีนึง เฮ้ยเอามันลงทำไมลงทำไม เปิดใหม่อีกแล้ว หมุนสามตลบเลยนะ เนี่ย หมุนนะครับอันสุดท้ายนะครับแล้วพอเราหมุนเสร็จนะเพื่อนๆเราก็รอรถมาส่งนะครับเดี๋ยวมันจะมีรถขับมานะเพื่อนๆแล้วก็เราก็คอยกำจัดคนในรถนะครับ แล้วก็เอารถเขามานะครับนี่ครับเวลารถขับมาแล้วนะครับ จะเป็นรูปกระเป๋าสีฟ้าแบบนี้นะครับ เราก็ กำจัดเจ้าของรถไปได้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่พอเขาขับมาเราก็ฆ่าพนักงานไปแล้วเราก็ขึ้นรถนะครับ ผมแล้วเราก็ขับออกจากตรงนี้เลย นี่ครับผมตอนนี้ผมก็ติดดาวนะครับ ผมก็จะกำจัดตัวเองทิ้งนะ ผมไปเรียบร้อยนะครับผมสำหรับ setup แรกนะครับไม่ยากนะครับเพื่อน ก็เวลาถ้าใครอยากหนีตำรวจไวๆนะครับแนะนำให้ขับรถกลับมาที่นี่ก็แนะนำให้ขับรถกลับมาที่ Salvage Yard ก่อนนะครับแล้วก็ระเบิดตัวเองได้เลยนะฮะแล้วก็เราก็ค่อยเอารถเข้าไปส่งนะครับเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาหนีดาวนะครับเพื่อนๆ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อ setup 2กันเลยครับ setup ที่2นะครับเขาจะให้เราไปที่ Miller Park นะครับก็คือเราไปหาบ้านที่มี นก The Flamingo ที่เป็นหุ่นนะเพื่อนๆวางอยู่หน้าบ้านนะครับแล้วมันจะมี รถ BF ครับนะครับอยู่หน้าบ้านด้วยนั่นเองนะ มันก็จะอยู่ในแค่จุดเหลืองนะเพื่อนๆเราก็หาไปนะครับ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเพื่อนๆเล่นบ่อยๆมันก็จะอยู่จุด spawn เดิมๆนะครับนี่ฮะจะเป็น The Flamingo อยู่หน้าบ้านนะครับแล้วก็มี BF ครับนะครับเราก็เข้ามาในบ้านนี้ได้เลยนะ โอเคพอเราเข้ามาแล้วนะครับเราก็เอาปืนขู่พนักงานนะครับเพื่อให้เขาเอาเหมือนรับคีย์การ์ดให้เรานะครับแล้วก็เราก็เอาไปเปิดเซฟนั่นเองนะครับ นี่นะเซฟอยู่ในห้องนะครับ แล้วก็เอาเซฟเอารหัสที่เขาให้มาไปเปิดเซฟนั่นเอง โอเคได้คีย์การ์ดมาแล้วนะครับเราก็ออกจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ครับเราก็หนีที่เหลือเราก็เหลือแค่หนีดาวแล้วก็กลับไปส่งคีย์การ์ดที่ Salvage Yard ของเรานั่นเองนะเพื่อนๆ โอเคครับเสร็จภารกิจที่2ไปที่เรียบร้อยนะครับผมไปเอาคีย์การ์ดนะครับก็ไวมันมากเลยนะครับจริงๆภารกิจที่3เนี่ยเพื่อนๆจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับแต่ผมจะเลือกไม่ทำนะเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวจะไปเก็บกระเป๋าข้างนอกเอานะครับจะมีกระเป๋าข้างนอกที่เราต้องไปเก็บด้วยนะเพื่อนๆนี่นะครับผมให้เพื่อนๆสังเกตรอบนอกนะครับจะมีกระเป๋าสีเขียวกระพริบอยู่แบบนี้นะครับให้เราไปเก็บกระเป๋านะครับจนกว่าจะครบตามที่เขาต้องการนะครับ เข้ามานะครับเราก็กำจัดคนพวกนี้ไปให้หมดเลยนะเพื่อนไอ้พวกนี้นะมันวางแผนจะไปปล้นนะครับแต่ว่าเราจะไป ปล้นเองนะเพื่อน นี่นะครับผมเราก็มาขโมยของเขาไป มันเป็นเหมือนแบบว่าที่แบบเขาเรียกอะไรอ่ะ ที่ลงไปอะเพื่อนๆแบบมันเป็นเหมือนแบบพวกสลิงอะครับเพื่อนๆเวลามันจะได้ใช้ในภารกิจ final นะครับ ผมก็งงนะทำไมมันถึงไม่ไปซื้อมาปล้นเฉยเลยแล้วมาปล้นจากโจรอีกทีด้วยนะเพื่อนๆ ส่งแล้วนะครับ มันก็จะเขียนว่า1/3นะครับเพื่อนๆสังเกต ซ้ายล่างนะครับแบบนี้นะเท่ากับว่าเราต้องทำเก็บกระเป๋าทั้งหมด3รอบนั่นเองนะครับผม โอเคเราก็ไปกระเป๋าต่อไปนะครับกระเป๋าต่อไปก็กระพริบรอเราแล้วนะครับ อยู่ทะเลทรายเลยนะ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมถึงทะเลทรายเลยดีกว่านะครับผม let's go โอเคฮะพอเราได้มาแล้วนะครับ พอเรามาถึงแล้วนะเราก็ไปหา gas mask นะครับ นี่มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับวันนี้มีคีย์การ์ดให้เก็บด้วยนะครับไอ้ตรงนี้จะเป็นที่มันกระพริบเนี่ยมันเป็นคีย์การ์ดของคาสิโนนั่นเองนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าเรายังไม่ได้ไปสนใจมันนะครับ ผมไม่ได้เก็บนะ ก็ช่างมันไปนะครับ เราก็กลับไปที่ Salvage Yard เรานะครับง่ายมากๆเลยนะเพื่อนๆอันนี้ภารกิจนี้นะครับ โอเคครับผมส่งภารกิจที่2ไปเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเป็นภารกิจสุดท้ายแล้วนะครับภารกิจสุดท้ายนะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่ามันเพื่อนๆจะไม่เห็นใน map นะครับแต่ตรงนี้ครับเพื่อนๆให้สังเกตตรงคาสิโนครับมันจะมีรูปเป็นเหมือนช่างแบบนี้นะครับผมนี่นะจะเป็นรูปช่างแบบเขียวๆนะครับผมบนตัวของคาสิโนนะครับเราก็ขับไปตรงนั้นได้เลยนะครับเพราะว่าภารกิจที่3นะครับเราต้องไปวางระเบิดในห้องน้ำนั่นเองนะเพื่อนเพื่อนๆตอนพอเพื่อนๆเข้ามาได้แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเดินตรงมาข้างหลังเลยนะครับ จะมีรูปกระเป๋าสีเขียวขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนๆเดินมาใกล้ๆกับ ห้องน้ำของผู้หญิงเลยนะครับ นี่นะ ตรงนี้มันอยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับ เดินมาตรงนี้ นี่ครับผมพอเราเข้าไปนะครับเราก็ไปกดตัว E นะครับผมใกล้ๆกับส้วมแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นการวางระเบิดนะครับ แล้วภารกิจก็จะผ่านทันทีเลยนะเพื่อนๆเราก็แค่ออกจากคาสิโนนะครับ แล้วก็กลับไปที่ Salvage Yard ของเรา นี่นะครับผมก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะเล่น final แล้วนั่นเองนะเพื่อนๆ โอเคครับผมพอเรากดเล่น final เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะต้องวิ่งมาที่รถที่เราขโมยไว้ใน setup แรกนั่นเองนะครับ พร้อมกับที่เราจะได้ชุดมานะเพื่อนๆเป็นชุดที่ถ้าเพื่อนๆเล่นอันนี้จบนะครับ ก็สามารถไปเลือกใส่ได้ในตู้เก็บของของเรานะครับตู้เก็บเสื้อผ้านะฮะ แล้วดูฝั่งซ้ายล่างนะครับ นี่คือของที่เราขโมยมาแล้วเขาจะให้เราไปนะครับ ในการเล่น final นั่นเองนะครับ ที่ให้เราขับมาตรงข้ามกับคาสิโนแบบนี้นะครับ แล้วเราต้องเข้าจุดเหลืองด้วยนะเพื่อนๆนี่ พอเราเข้ามาแล้วนะครับเขาก็จะให้เราเปิดโทรศัพท์นะครับแล้วเลือกหา นี่ครับผม detonate bomb นะครับเองนะเพื่อนๆกดไปเลยนะครับ โอเค ถ้ารถเราขยับได้แล้วแสดงว่าอันนี้คือระเบิดทำงานแล้วนะครับ เราก็ขับไปที่คาสิโนได้เลยนะเพื่อน มันเหมือนแบบเราระเบิดส้วมมาเพื่อนๆแล้ว อันนี้เหมือนแบบเขาให้เรามาทำความสะอาดนะครับ โอเคให้เราขับมานะครับผมแล้วก็ต้องเข้าจุดเหลืองด้วยนะครับจอดที่อื่นไม่ได้นะครับ โอเคพอเราจอดเรียบร้อยแล้วให้เรามาข้างหลังนะแล้วหยิบกระเป๋าของเราไปนะครับเป็นกระเป๋าที่เราขโมยมาจากโจรนั่นเองนะเพื่อน เราก็เดินไปตรงนู้นไปจุดเหลืองนะครับเพื่อไป checkpoint นั่นเอง โอเคพอเราเข้ามาได้แล้วนะครับเราก็เดินตามกาดคนนี้ไปได้เลยนะครับหรือจะเดินนำมันก็ได้นะเราก็เดินไปตรงที่มีส้วมตรงนั้นนะครับผมที่แตกไว้นะครับเราก็ต้องไปทำความสะอาดนะครับ เราก็กดตัว E ไปนะครับพอเราถึงไม้ม็อบแล้วกดตัว E ไปนะครับเพื่อทำความสะอาดรอจนกว่าอากาศจะเดินออกไปนะครับเราค่อยกดตัว E อีกรอบหนึ่งนะ ทำความสะอาดไปก่อนนะครับ โอเคพอกาดมาเดินไปแล้วนะครับเราก็เอาไม้ถูแบบว่ากลับไปที่เดิมได้เลยนะครับเราก็ไปที่ลิฟต์นะครับเพื่อกดลิฟต์ขึ้นไปข้างบนนั่นเอง เนี่ยผมพอเราขึ้นมาให้เราใช้ไฟฉายในมือที่เราพกมาด้วยนะครับแล้วก็วิ่งไปตามทางได้เลยนะเพื่อนๆแบบนี้นะครับ พยายามเลี่ยงกล้องนะครับเพื่อนๆสังเกตในแบบนะจะมีกล้องนะให้เราเลี่ยงนะครับถ้าเรามองไม่เห็นเราก็กดใช้ไฟฉายไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ โอเคอยู่ประมาณนี้เราก็รอก่อนนะครับ อย่าพยายามวิ่งผ่านกล้องนะ เราก็รอจนกว่ากล้องจะหันไป โอเคแล้วก็เดินไปนะครับ ค่อยๆเดินไปอย่างนี้เรื่อยๆนะ ให้เรามาสิ้นสุดที่ตรงกลางตรงนี้นะครับห้องนี้นะเพื่อนๆนี่มาที่ห้องนี้นะครับแล้วก็เดินไปจนสุดทางได้เลยนะครับ มองไม่เห็นเราก็กดใช้ไฟฉายไปแล้วก็กดตัว E ตรงนี้เราต้องมาตรงนี้นะครับเพื่อนๆแล้วเราก็จะใช้สิ่งที่เราขโมยมาก็คือเหมือนแบบโรยตัวลงไปข้างล่างนะฮะ โอเคเราก็กดตัว S นะครับผมกดหรือว่า Shift หรือว่า Space Bar นะครับเพื่อลูดตัวเองลงไปข้างล่างนั่นเอง โอเคพอเราลงมาแล้วนะครับเขาก็จะตัด cutscene นั่นเอง เราก็เปิดประตูตรงนี้นะครับ แล้วก็จำไว้นะครับ พอเราเปิดประตูปุ๊บมันก็จะเราก็ต้องทำการยิงทันทีนะครับ ถ้าเราเปิดประตูแล้วนะครับ โอเคพอเรากำจัดหมดแล้วนะครับ เราจะเจอกับแก๊สที่วิ่งเข้ามานะครับ เราต้องกดตัว G ค้างนะครับ โอเคหน้ากากไม่ติด เพิ่มเลือดแป๊บหนึ่งแล้วเราก็รีบเดินมาตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆนี่รีบเดินมาตรงที่แฮกนะครับ เราต้องรีบแฮกนะครับ การแฮกนะครับ จะเป็นการเหมือนเอาเลเซอร์ไปวางในตามจุดนะครับค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆนะ WASD นะแล้วกดคลิกซ้ายเพื่อเปลี่ยนตำแหน่งนะครับเพื่อเปลี่ยนตำแหน่งนะเราก็จะใช้ตำแหน่งนี้ต่อ เนี่ยผมก็พยายามหมุนเลเซอร์ให้โดนกับสีเขียวๆนะครับ ให้หมดเลยนะ โอเค แบบนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆขยับไป ระวังสีแดงนะครับ อย่าแช่ตรงสีแดงนานนะฮะ จะ fail นะครับ โอเคไอ้ตรงนี้จะเป็นจุดเด้งดึงนะครับ เด้งให้แบบเลเซอร์มาโดนกัน เราก็ค่อยๆระเบิดมันไปอย่างนี้เรื่อยๆโอเคเราก็เสร็จแล้วนะฮะถ้าเราระเบิดหมดแล้ว ก็จะเป็นการแฮกอีกแบบหนึ่งนะเพื่อนๆ โอเคเราก็รีบกลับไปเอารถของเรานะครับ โอเคนี่ครับผม Blista Kanjo ที่เราต้องขโมยนะครับ โอเคเราก็เข้าไปห้องข้างในได้เลยนะฮะ โอเคพอเรามาปุ๊บเราก็รีบกดลงรถมานะครับ แล้วเราก็มาข้างในนะตรงนี้นะครับ ก็มาแฮกอีกทีหนึ่งนะเพื่อนๆก็จะมีกาด2คนวิ่งมาแล้วนะครับ เราต้องรีบแฮกนะครับ เพราะไม่งั้นเราจะไม่ได้ Elite Challenge นะครับ ถ้าเราไม่รีบนะครับต้องรีบหาให้เจอ โอเคเราหาเจอแล้วรีบกลับไปที่คันโจเราได้เลยนะ รีบขับออกไปเลยนะครับ แล้วก็ข้างหน้าเราจะมีพวกตำรวจรออยู่เราไม่ต้องสนใจนะครับ รีบขับออกไปเลยนะ พอเราขับออกมาแล้วนะครับ ผมแนะนำว่าให้ไปซ้ายนะครับ ไปซ้ายมันจะเรียกตำรวจได้ดีกว่านะฮะนี่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเพิ่มเลือดกันเหนียวไว้นะครับ แล้วก็อันนี้คือเราก็แค่เหลือแค่เราหนีตำรวจแล้วนะครับ แล้วก็พยายามอย่าตายนะครับ ผมพยายามเนี่ยผมจะวิ่งมาตรงนี้นะครับ เพื่อเลี่ยงตำรวจ โอเคแล้วผมก็จะขับตามท่อระบายน้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะเพื่อเลี่ยงตำรวจนะครับ ตรงนี้มันจะตำรวจมันไม่ค่อยมานะครับ โอเคครับผมตอนนี้ดาวหายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับง่ายมากๆเลยแล้วก็ขับคันนี้กลับไปส่งที่ Salvage Yard ของเราได้เลยนะ โอเคครับภารกิจเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่ได้ Elite Challenge นะครับเพราะว่าผมหนีออกจากคาสิโนมาค่อนข้างช้านะครับตอนที่เราไปแฮ็กนะครับคือมันให้เวลาแค่1นาทีนะฮะผมแฮ็กช้าเองนะครับผมหาตัวเลขไม่เจอนะครับผมก็เลยไม่ได้ Elite Challenge ไปนะครับก็อดไปแต่ก็ไม่เป็นไรครับเราได้มา 2-3 หมื่นก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าคันนี้ก็ฟรีเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเราได้ Elite Challenge เราได้ 50,000 นะแต่ถ้าเราไม่ได้ Elite Challenge เราก็ได้ประมาณ เนี่ยเพื่อนๆ 2-3 หมื่นนะครับโอเคก็เท่ากับราคารถเลยนะฮะถ้าเราอยากได้รถคันนี้นะครับให้เราเดินมาใกล้ๆรถนะครับกดตัว E นะครับแล้วก็กดคำว่าเคลมตรงนี้นะครับแล้วก็เสียเงิน 20,000 นะเท่าที่เราได้มาเมื่อกี้นะกดเคลมไปแล้วเราก็เลือกลงรถได้เลยนะครับ แต่ว่าผมยังไม่กดเคลมนะครับอันนี้ก็จะมีป้ายทะเบียนแรด้วยนะครับแต่ว่าสำหรับ PC นะครับผมก็น้อยใจกันอีกแล้วนะครับเพราะว่า ป้ายทะเบียนนะครับผมยังบั๊กอยู่นะยังไม่สามารถเป็นเจ้าของได้แบบถาวรนะครับก็ใครที่รับไปก็จะได้แค่วันแรกเท่านั้นนะเพื่อนๆก็ถ้าเพื่อนๆเข้าเกมใหม่ก็คือหายเลยเหมือนกันนะครับใครก็ตามนะต่อให้เพื่อนๆไปซื้อรถต่อจากเพื่อนก็หายเหมือนกันนะครับทำอะไรไม่ได้นะเพื่อนๆมันยังบั๊กอยู่นะครับใครที่แบบยังรอความหวังก็เก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับยังไม่ต้องไปส่งมันนะใครที่ยังรอความหวังอยู่ก็ปล่อยไปก่อนนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับ EK9 นะครับ Honda ที่หลายๆคนก็ชื่นชอบกันถ้าใครอยากได้ฟรีก็นี่นะครับผมภารกิจ Salvage Yard เลยครับคุณก็ได้รับฟรีไปเลยนะโอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย